สวัสดีท่านผู้ชมนี่คือ Danger TCG อ่า วันนี้ก็จะมาเป็นการ unbox เอ่อ นี่ อุ้ย X สอง บี ที ศูนย์ หนึ่งขีดหนึ่งอ่า ก็อันนี้คือเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลยนะจ๊ะ ก็จะมา unbox พร้อมๆกันว่าหลังกล่องเป็นอะไร อันนี้ผมซื้อไว้แค่ขีดหนึ่งขีดสองผมไม่ได้ซื้อเพราะตังค์ผมหมด <laughs> ก็จะซื้อในภายภาคหน้านะครับ ก็ถ้าซื้อมาก็จะรีวิวให้ถึงถึงแม้ว่าหลายๆช่องจะรีวิวไปแล้วก็เถอะ <coughs> ส่วนพวกคลิปของ เอ่อพวก deck ที่มีของซับในกล่องนี้ที่ผมมีแล้วเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะรีบทำให้ในภายหลังนะครับ ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ ก็มาทีละแพ็คเลย โอเค ก็ อันนี้หน้ากล่องเป็นกาโอนะครับ เป็น Dragon Shifter ของกาโอขี้โกง อ่าอาโทล่า บันโซเล อุ้ยโทษ ตกเฟรม แจ็คไนท์ เบล ชิลูเอตไอ ชาโดเชดของของชาโดเชดผมลืมไปหน่อย อ่า อันนี้ของคิงลาด้า อ่า เด็กซาสึกิทำรีวิวแน่นอน อ่าโซเดียกโนวาเขาบิลเลียนเลเปีย ดัมเอสดี อ่า ส่วน deck ราชันเขาผมจะรอทำตอนมูคุโร่ร่างใหม่ออกเป็น X สอง เอส พี deck อมนิรอดผมจะทำช่วงนั้นนะครับ อ่า แอดโมไดร่างอมนิรอด กาซาลาโบลัส ฐานสองดาฮิโร่ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะทำ deck profile ดาฮิโร่ให้นะครับ ดากอนอาร์ม อ่า เป็นเพอร์กาที่พวก พวกไอพวกแดนชำระ ร่างดูอัลเวิลด์นะครับ เมลาเบด อันนี้โลกไลม์ อ่า ฮีโร่หญิง วินนินวิน อันนี้ก็เป็นไอแดนชำระสองตัว อันนี้ของอัศวินมังกรนะครับ อ่า อันนี้เป็น อ่า เวเซตของสามบัดดี้นะครับ ใครที่จะเล่นดราก้อนสายสามชาก็ต้องเก็บกล่องนี้นะครับ อันนี้จอมเวท อ่า หนังสือของ เจ็ดสิบสอง เสาหลัก อันนี้เวทสมองกล อ่า อันนี้เป็นคอสโมดากูน อ่า เดี๋ยว deck profile คอสโมดากูนจะตามมานะครับ แล้วก็มีเดียอาร์มตัวใหม่ ดัมบังเกอร์ เบล บาวบัต ฟิวเจอร์คลอส Buddy Cross อันนี้ เหมือนจะเป็นของสายสามชานะครับ อ่า Future Force ดี เอ็กซ์ Jack Knight Gantrez อันนี้เป็น Generic Battleizer เอ้ย Genesis Battleizer นะครับ ออคอซอส อันนี้คือ ชื่ออะไรนะ ในเว็บหนึ่ง เดมิออสก่อนที่จะกลายเป็น Darkness Dragon World นะครับ หรือหรือตอนมันกลับมาวะ รู้สึกจะเป็นตอนก่อนหน้านั้น Jack Knight Statue Into the Future แล้วก็ใบสุ่มเป็น เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ อะไรอะ ชึบ อ่า แจ็คไนท์ กลับสู่อนาคต แจ็คไนท์กันเทรส นะครับ ก็ ออกแจ็คไนท์มาหนึ่งตัว โอเค โอเค แพ็คต่อไป มาเช็ค เป็น เป็นการเช็คของมาด้วยว่ามีครบไหมนะครับ จึ๊บ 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 เพราะว่าบล็อกนี้รู้สึกเขาบ่นกัน เห็นบ่นๆกันว่าบางบล็อกมันบั๊กนะครับ คิดว่าน่าจะครบนะ มาดูกัน ใบสุ่มคืออะไร ใครอะ ยามิเกโด อ่า อันนี้กำลังต้องการเลย ส่วน deck profile deck profile ร้อยอสูร เดี๋ยวผมจะ รอทำช่วงไอ้นี่นะครับ หลังจากที่ได้คีย์สองมาแล้ว ผมถึงจะทำนะครับ หรือ หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ซื้อศูนย์สองแล้วซื้อแยกเอา อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ โอเค มา มา ใบหลังสุดเป็น เฮ้ย ทองว่ะ ขอบทองว่ะ ใครวะ ชึบ อ่า เคียวยะ กาเอ็น นั่นเอง เป็นกาเอ็นไซส์สิบนะครับ โอเค ต่อไป จึ๊บ จึ๊บ คิดว่าไม่น่ามีอะไร ตกหล่นนะ น่าจะครบสี่ทุกใบ ถ้าไม่ครบสี่เดี๋ยวผมแจ้งคืนของ <laughs> น่าจะได้อยู่ ชึบ จากไหนแกนเทสเป็น เอส พี นะครับ นี่ ก็สุ่มออกมาเป็นสี่ใบนี้ เลย อุ้ย แสง นะครับ เป็นสี่ใบนี้ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวพวก deck profile เดี๋ยวผมจะรีบทำตามให้ทีหลังนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้มีแค่นี้ครับ เป็น มาสุ่มเฉยๆ bye